เอามันเป็นผีกระจกแน่เลย ออก
ออกออกไปเร็วออกไป
ออกทางไหน
นี่ อุ้ย
น่ากลัว
มามาเร็วมาเร็ว
กระโดดไม่ได้ วิ่งก็ไม่ได้ ทำไงก็ไม่ได้
โอ้ยมันออกไม่ได้
ไปแล้ว
อีแค่ตัวตึง
เอาวินทิ้งพี่ทำไม
ไปไป
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมา เล่นแบบสงกรานต์กัน เพราะว่าวันนี้เป็นวันสงกรานต์เราก็ต้องแต่งตัวให้เข้าธีมเหมือนกัน
เฮ้ยไม่ไม่ใช่แบบสงกรานต์สิมันมันเขาจริงๆมันเป็นแบบปกติแต่ว่าเขาอัปเดตเป็นแบบสงกรานต์
ก็แบบสงกรานต์
เออนั่นแหละ
เออนั่นแหละ เราก็แต่งตัวให้เข้าธีมเหมือนกันนะ เราก็ไม่เล่นไม่ได้นะ ช่องเรานะคะ
ใช่ฮะ
ก็ ช่องเราทุกคลิปจะแต่งตัวให้เข้าธีมเฉยๆนะ
ใช่ฮะ
ใช่ อ่ะ อันนี้ก็มีแบบคนไทยเยอะมาก แบบคนไทย คนไทยแบบ คนไทยอะไรนะ คนไทย คนไทยล้นแบบ
ใช่
เราก็คนไทย
โอ้ยเดี๋ยวรถชน รถชนรถชนรถชน กลับบ้าน
ก็ห้องก็มีคนไทยเยอะนะจ๊ะ เพราะมีคนเยอะนั่นแหละ
เอาเราสร้าง วี ไอ พี กันจะได้
ชึบ
โลง
หยุดตรวจ หยุดตรวจอะไรไม่ค่ะ
โอ้ยด่านด่านด่านตรวจไง
อันนี้ก็คือบ้านขนม
นี่ขอหน่อยขอหน่อย
นี่เลยนะ
ขนมเบนโต
ขนมเซเว่นอัพ
อะไรนะเส้นขนมตรงไหน
เอาโอวัลตินก็มี
ตอนตอนนี้มีตังค์เก้าพันกว่าบาทมีซื้ออะไรได้บ้างช่วงนี้หน้าร้อนซื้อน้ำไหมพี่ตา
นี่คืออะไร โอ้ทุกคนมันมีหมากฝรั่งแมวดำด้วย แล้วก็มีช็อกโกแลต
เอ้ยเนี่ยมันเป็นเบียร์ อะไรวะนี่หน้าร้อนต้องซื้อน้ำ
น้ำหมอได้
ใช่อันอันอันนี้
ทุกคนเรามาซื้อน้ำกัน เราเอาน้ำสีนี้แล้วกัน
ช็อกโกแลต
ว้าว น่าอร่อย เอ เอส เอ็ม อาร์ เอากินแค่ครั้งเดียวพอ
อันอันนั้นมันคือเบียร์นะพี่ตามันเขียนว่าเบียร์
อ้าวเหรอ
ใช่ในช็อกโกแลต
อ้าวเบียร์เหรอ
เออเนี่ยดูจากสีก็รู้
พี่ก็นึกว่าชาไทย ชาไทย ไม่ใช่เบียร์ ชาไทยใส่วิปปิ้งครีม เออ ไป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 
ไปเร็วกลับบ้านเอ้ยอัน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 นี้คืออะไรปั๊มน้ำมันบานาน่าอะไรก็ไม่
กลับบ้านอะไรอะ ทุกคนรับสมัครคนขายไอติม ทุกคนเซเว่นอีเลฟเว่น
คนปัด
ตีตือ ไหนเรามาเข้าเซเว่นดิ
คอส เซเว่น
ให้ทุกคนมีข้าวกล่องด้วยหิวข้าวให้มีข้าวผัดที่เราชอบด้วยทุกคนเนี่ย
เฮ้ย
ข้าวผัดที่เราชอบอ่ะ
แพงแพงกว่าในเซเว่นอีก
เออแพงมากเลยอ่ะ แพงกว่าในเซเว่นจริงอีก
เอ้ยมีสปาเกตตี้ด้วย
เราเอาอันที่มันถูกๆแล้วกัน น้ำโค้ก เออ
เอ้ยข้าวเช้าเรายังไม่ได้กินอะไรเลยมันกี่โมงแล้วเนี่ย
เอาหนึ่งอัน เอาหนึ่งอัน เราจะกิน
วินวินอยากได้ไส้กรอก
พี่อยากกินไส้กรอกเหมือนกัน
นี่ว้า
อยากกินไส้กรอก
วโคตรดี
ไส้กรอกกินที่เซเว่นก็ได้
ป้ามีมีน้ำจิ้มไหม
น้ำจิ้มแจ่วไม่มีโอ้ไม่กินดีกว่า
น้ำจิ้มแจ่วอะไรน้ำจิ้มแจ่ว
คิว ทุกคนวินกำลังจะโอนเงินให้เรา
เอา เอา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 หนึ่งร้อยบาทพอ หนึ่งร้อยบาทอ่ะแล้ว
หนึ่งบาท หนึ่งร้อย
อ่ะอันหนึ่งร้อยอ่ะคอยคอยดูนะ หนึ่งสองสาม Confirm
เอ้ยวินาวิทโอนเงินให้คุณ
เจ็ดสิบบาท
เจ็ดเจ็ดสิบบาทในบอกหนึ่งร้อย
อะไรวิ วิให้หนึ่งร้อย
เอาคืนไปเลยเอาคืนไปเลย
เอาเอาเอาเจ็ดสิบบาท
แวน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 
เก็บขี้วัวกันจะจะได้ตังค์เยอะอู้
ไม่เอาเดี๋ยวเราไปรีวิวเอ้ยร้านคุกกี้เอาไม่ใช่ไม่ใช่ร้านคุกกี้
ลงลงลงไปมาดูกัน
ไม่ใช่ร้านคุกกี้บ้าน
อ๋อนี่บ้าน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 คนบ้านคน แม่
ทุกคนเรามีโทรศัพท์ด้วยโทรศัพท์เวนเดย์
มาเร็วสิตา
เวนเดย์แชท เอาแชทคนไหนดีเนาะ
โล อ๋อมันเป็นแชทมันเป็นแชท
เอาแชทคนไหนดีพิมพ์ก่อน
โลหนึ่ง
วอนวิทวินวอส
โล
ไทยหามุง
ตาวินตา
โยดีกว่า โย เนี่ยส่งข้อความหาวินแล้ว
เออเหรอ แต่ก่อนไปว่าไง
<laughs>
เย้
ดีจ้ะ เฮ้ยแบบนี้โคตรดี ดีจ้ะ
เอ้ยมันโทรหากันได้ด้วยนะ
เจ๊ อ่ะลองโทรโทรโทร สุ่มสีม่วงดีกว่า
เอ้ยที่ตาไม่ขอขอสีแดงมามามาดูกัน
ขอสีม่วง
มันไม่กี่บาทตอนเนี้ยเอ้ยหนึ่งร้อยบาทเอาไหมเอาไหม
หนึ่งพันบาท
หนึ่งร้อยของพี่มันหนึ่งร้อยอ่ะ
ของพี่มันหนึ่งพัน
งั้นยังจะสูงสูงของพี่เอ้ยมันมันมันมีโอกาสได้รถด้วยนะ
เฮ้ยมันมีรถด้วย
ของพี่มัน
ไม่เอาหนึ่งพันบาทใครจะเสีย
เอาไปขอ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 ลองหน่อยขอลองหน่อย
เอ้ยตอนนี้วอนกำลังจะสุ่มกาชาปองเฮ้ยได้อะไรอ่ะ
เอ้ยอย่า
วินได้อะไร
ได้แปะ
ก้อนหิน ได้ก้อนหินสุ่มเพื่อ
พี่ตามันมันสามารถนำไปทำขายได้ด้วยคอนเสิร์ต
ไม่ค่ะ
เอ้า
จะไป
เอ้า
เอา
วัด กำลังอัปเดตเซิร์ฟเวอร์อยู่ขอ
อภัย
ขออภัยโปรดรอสักครู่
โอ้ my god เซิร์ฟเว
พี่ตาอยู่ไหนเนี่ย ตาอยู่เซิร์ฟ
อร์อยู่นี่อยู่นี่
เอาเอามาแล้วมาแล้ว
เอาเอามาแล้วมาแล้ว
คือมีเสียงร้อยบาทฟรี
อะไร คือ
เอาแต่เราไม่ได้อยู่เซิร์ฟเดียวกันนะเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
เอออะไรเนี่ยด้วยทุกคน
ว้าว ไปไปไหมไปไหมอุ้ยมันมายาวอยู่
ไปไปไปสองคนเหมือนกันเอาเจ๊เจ๊ทำอะไรอ่ะ
สองสอง ไปนี่ไหม
ตินะคะ เพราะว่าการที่คุณเป็นอย่างนี้ต่อไปเนี่ย คุณจะเป็นบ้า
ฉันไม่ได้ฉันไม่ได้
เอ้ยพี่ตาออกมาออกมาไอ้เจจะนั่ง
เอ้ยพี่พี่กางเกงช้างแอบ
พี่ตาให้ให้
เราต้องการผัดอะไรเนี่ยอ่า ลาปาก
ตาที่เดี๋ยว
อร่อยอันนี้ก็คือร้านยิงจีจีขอดีๆอย่ายิงนะ อ๋อ
พี่ตาออกมา
อันนี้ร้านรับฟรีคาบิบาร่า
Capibara, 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 capibara.
คั่วเอาน้ำเย็นสูตรคั่วมาเลย นี่มีปืนฉีดน้ำด้วยเอาอันนี้เลย
เอ้ยหยุดหยุด
ไหนใครจะสู้ใครจะต้านทานก็มา
หยุด
ไม่รับประกันความปลอดภัยเอาไฟฉายไปด้วยไป
เอ้ยพี่ พี่ตามันไปด้วย
อ่ะเดี๋ยวเราไป ลงมา
ไม่แต่ ไม่แต่มันต้องเอานี้ก่อนนิดนึง
ต้องรอน้องโอ้ย
เอานี้ด้วยนะนี่ตามไปเร็วมันเข้าแล้วมันเข้าแล้วมันเข้า
ตรงกันเอาไอ้นี่นะทุกคน
อุ้ยคน
เราไม่รับประกันความปลอดภัย
มาเร็ว
มาแล้ว ไม่น่ากลัว
เราได้ครับมาเร็ว
เรามาลาดมาแล้วเนี่ย เฮ้ยไทยฮะมุง จะไปทางนั้นปะ
ไม่ได้ทำอะไร
อย่าทำสแกเลย
แม่ อุ้ย
อ้า ช่วยเขาหน่อยเลย
สวัสดีค่ะ อุ้ยอันอันนี้ห้องนอนนี่ห้องนอน มีเสียงนี้
จะได้รู้
โอเค
มืดมาก ยังดีนะที่เราเอาไฟฉายมา
อุ้ย รัด ไม่มี
ไม่เอามันเป็นผีกระจกแน่เลย ออก
ออกออกไปเร็วออกไป
ออกทางไหน
นี่ อุ้ย
น่ากลัว
มามาเร็วมาเร็ว
กระโดดไม่ได้ วิ่งก็ไม่ได้ ทำไงก็ไม่ได้
โอ้ยมันออกไม่ได้
ตายแล้ว
ตีเซตตัวตึง
เอาวิ่งทิ้งพี่ทำไม reset ตัว
ไปเดี๋ยวเอ้าเอ้ยมันมันได้
ก่อนปิดคลิปขอเล่นสงกรานต์อย่า สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน
รอ
บ๊ายบาย
รอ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 
ยาฮู ไปเล่นไปหาเล่นกันได้นะสนุกมากมีทั้งงานวัดมีทั้งนู่นนี่นั่น
เออใช่